งานเขียนไม่ใช่เรื่องง่าย คงไม่ใช่การสะบัดปลายปากกาให้น้ำหมึกออกมาเป็นตัวอักษรเท่านั้น แต่เป็นการกลั่นความคิด ความรู้สึกที่ผ่านประสบการณ์และโลกทัศน์ของผู้เขียน โดยใช้พลังฝีมือซึ่งมีอยู่ต่างๆกัน ย้อนไปดูประวัติวรรณคดีไทยแล้ว รู้สึกอัศจรรย์ใจ ทั้งเรื่องเล่าร้อยกรองอย่างรามเกียรติ์ ขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณี กวีนิพนธ์บันทึกการเดินทางแฝงอารมณ์อย่างนิราศเรื่องต่างๆ และวรรณคดีคำสอนที่เข้าถึงผู้อ่านทุกระดับมาจนทุกวันนี้อย่างคงโลกนิต เป็นตัวอย่างของผลงานที่แสดงพลังฝีมือของกวีไทยโดยแท้ กล่าวเฉพาะงานเขียนเชิงวิชาการ อย่างบทวิเคราะห์วิจารณ์ทางประวัติศาสตร์ ภาษา และวรรณคดี ผู้เขียนจะใช้เพียงความคิดความรู้สึกที่ผ่านประสบการณ์คงไม่พอ จะต้องมีการค้นคว้าหาข้อมูลมาประกอบด้วย นึกถึงความสะดวกสบายของคนรุ่นนี้ ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส หนังสือหายาก ซึ่งแต่ก่อนเก็บรักษาไว้ในหอสมุดจำเพาะ ก็กลายเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหาได้ไม่ยาก เทียบกับคนรุ่นก่อน ที่ต้องขวนขวายหาตัวเล่มหนังสือมาพลิกอ่านทีละหน้าทีละหน้า ใช้ทั้งเวลาและความตั้งใจในการอ่าน เพื่อเก็บข้อมูลก่อนจะกลั่นเป็นความคิดผ่านตัวหนังสือให้เราได้อ่านกัน คนเขียนหนังสือเกือบทั้งนั้น ย่อมปรารถนาจะให้มีคนอ่านและแสดงความคิดเห็นตอบสนอง ถ้าฝ่ายหลังนี้มีจำนวนน้อยมากจนหาได้ยาก ก็จะเป็นดังที่กวีสันสกฤตในคริสตศตวรรษที่สองชื่อภาษะตัดพ้อไว้ว่า ผู้สร้างสรรค์งานเขียนจำนวนมหาศาลที่มีคุณค่าและเอื้อประโยชน์มีอยู่มากในโลกนี้ แต่ผู้อ่านที่ชื่นชมผลงานนั้นหาได้ยากนัก ขอบคุณรางวัลนราธิปจากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ที่แลเห็นผลงานของผู้ที่ใช้เวลากว่า หกสิบ ปีจับปากกาเขียนหนังสือ มาตั้งแต่สมัยที่ยังเขียนอ่านในกระดานชนวน มาจนถึงสมัยที่ปัดนิ้วผ่านในกระดาน ไอแพด กุสุมา รักษมณี